เมื่อโบราเล่นชิลกำลังจะลง stream แล้ว
ได้ปืนแล้ว
แต่ว่าไปติดชื่อ stream ว่าเปิดเลขให้คนส่งของขวัญ ก็เลยมีคนดูมาส่งของขวัญหนึ่งคน แล้วก็เลยต้องพามาเล่นตาสุดท้ายก่อนลง stream เป็นเบอร์3นะ
ที่คลังแสง
คนดูเป็น คนดูมาเบอร์3คน
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ
เดียว นอกนั้นสุ่มมา
นะ
ตอนนี้ก็พาคนดูมา เล่น rank นะคะ เจอแต่ rank Grand ค่ะ Grand เก่า พาคนดูมาเผชิญหน้ากับ rank Grand เก่า ก็ไม่เป็นไร คอยดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็วิ่งฟาร์มอยู่นะคะ ตอนนี้ ยังไม่เจอศัตรู อันนี้พี่ก็วิ่งฟาร์มนะ มีคนดูแค่คนเดียวส่งของขวัญ ตอนแรกว่าจะลง stream แล้วมีคนมาส่ง เลยได้พาเล่นอีกตาสุดท้าย ตอน 3:30ละมั้งตอนนี้ คือแบบ stream ดึกมาก ตาแทบจะเปิด <laughs> ลืมไม่ขึ้น ตาแทบจะลืมไม่ขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็ ยังไม่เจอศัตรูเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าศัตรูไปอยู่ตรงไหนหมด พี่ก็วิ่งแตะเหรียญก่อนนะคะ ตอนนี้ แตะเหรียญฟาร์ม แล้วก็จะวิ่งไปรวมแล้วตอนนี้ เบอร์2เบอร์4ไปไกลมาก พี่ก็วิ่งตามคนดูเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่เจอศัตรูเลย ดูวิ่งมา ฟาร์มมาตั้งนานแล้วก็คนยังเหลือ45 15 45 46อยู่นั่นแหละ ตอนนี้เล่นดึกมากเจอแต่ rank Grand เลยตอนนี้
พบศัตรูแล้ว
แล้วก็เห็นศัตรูแล้วแดงๆ เห็นศัตรูนั่น พี่กำลังจะยิง
แล้ว
ไอตัวข้างหน้า พี่ก็ตุยคนแรกเลยนั่น
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
พี่กำลังจะยิงตัวข้างหน้าโดนตัวข้างหลังมาจากไหนไม่รู้ นะกด stream สู่ขีดคนแรกแล้วตอนนี้
ไปที่คลังแสง
โดนข้างหลังเข้าไม่รู้มันมาจากทางไหน แล้วพี่ก็ได้เกิดมาค่ะ คนดูก็ล้มเอา คนพากันไป2คนก็ล้ม
พบศัตรูแล้ว
แล้วพี่ก็ลงตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เห็นศัตรูลงก่อนอะ เมื่อกี้เหมือนเห็นศัตรูอะ แวบๆเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ยังไม่มีใครเปิดกล่องเลยพี่ก็มาเปิดนะคะ นั่นศัตรูมันลงไปทางนู้นแล้ว พี่ก็ยิงแล้วมันก็ยิงยากมากเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มันยิงโดนแต่ขา หัวมันช่องหน้าต่างมันบัง แล้วโดนยักษ์มันก็มาเปิดสแกนอีก
พบศัตรูแล้ว
ตอนนี้พี่ก็มองหาศัตรูนะว่ามันจะออกมาไหม โดนยักษ์มันมาเปิดสแกนยิงทิ้งเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
แล้วพี่ก็เห็นตัวไกลๆยิงอยู่ที่บ้านไม้นะคะ พี่ก็ยิงล้มไปนะคะ ตอนนี้มี Woodpecker
ขอของหน่อย
แล้วก็ พี่ว่ามันมีอีกนะแต่พี่ยังหาไม่เจอ นู่นไกลๆแต่ยิงไม่ตุย มันลงมาใหม่นี่หว่า ตัวนี้ลงมาใหม่นั่นแต่มันก็ตุยไปนะคะ ตัวนี้
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
แต่ตัวนี้มันจะกระโดดเข้าหน้าต่างเข้าไม่ทันหรอกจ้า นู่นเห็นตัวลงใหม่ตรงนู้นอีก ล้มไปนะคะ น่าจะยิง น่าจะ damage อะ ไม่ได้ kill หรอก แล้วเห็นตัวนี้ในตู้กำลังชุบเพื่อนมันอยู่ ยิงมันเจ็บแล้วให้เพื่อนเข้าไป แล้วตัวไหนไม่รู้มายิงพี่เอา ดู เลือดลดไปครึ่งอะ หาศัตรูไม่เจอ ใครมันมายิงพี่ตรงไหน
ขอบคุณ
ไปที่คลังแสง
ไม่เห็นวิ่งวนหาไม่เจอ กำลังฟาร์มของอยู่อะ หาศัตรูไม่เจอมันหนีไปแล้วมั้งเห็นแต่ไอวอลเลยนะ ตอนนี้ เพิ่งได้มา2คิว ตุยไปแล้วรอบนึง ตอนนี้คนในแมปก็เหลือ29คนนะคะ แล้วก็จะไปที่คลังแล้วมีกุญแจคลังเนี่ย ไหนไปเปิดคลังแล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
นี่พี่ก็ได้ AW แล้วนะคะ ตอนนี้ในคลังมี
ไปที่คลังแสง
AW
ไปตรงนั้น
ปืนก็ถือว่าดีอยู่แผ่นนี้ ปืนในคลังอ่ะ
ไปไปไป
ก็โอเคอยู่แผ่นนี้ วันนี้ก็เห็นศัตรูมันวิ่งอยู่
พบศัตรูแล้ว
แต่มันวิ่งเร็ว มันไปหลบ มันไปอยู่ทางนั้นแล้ว ข้างหลังไม้อะ พี่ก็หาไม่เจอแล้ว แอบซุ่มอยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นอ่ะ แล้วเพื่อนในทีมก็ไปยิงศัตรูทางนู้น
ขอบคุณนะ
พี่ก็จะวิ่งตามแล้วตอนนี้พี่วิ่งหลังเขาเลยเนี่ย แล้วก็มีตัวขับรถมาอีก มันก็ตุยไปแล้ว พี่กำลังจะไปดึงเพื่อน พี่โดนยิงเกือบสู้ขิด
ขอบคุณนะ
นี่แหละเหลือ23คนเนี่ย พี่ก็จะมองหาก่อน ตรงบ้านแอลนั่นแหละ แล้วพี่จะมาแอบซุ่มตรงต้นไม้ ยังไงมันก็เข้าวงอะ วงมันอยู่ทางเนี้ย ตรงบ้านเอลนะมันหลายตัวอยู่ แล้วพี่ก็ยิงล้มไปนะคะ ยิงหัวแตกไปหนึ่ง ไอตัวเสื้อแดงกำลังจะวิ่งเข้าวง พี่ก็ยิงล้มไปหนึ่ง ไอตัวนี้กำลังอยู่ตรงรั้ว พี่ก็ยิงหัวมันไปอีกหนึ่ง พี่ก็เก็บมา3ตัวตรงนี้นะคะ มันเจ็บมันบาดเจ็บนะผมเนี่ย แล้วพี่ก็ยิงหัวไป2ตัวเมื่อกี้
ดาวอยู่
แล้วตอนนี้พี่ก็เห็นแวบๆตรงหลังหิน พี่ก็จะไปยิงมาละตรงหลังหินเนี่ยเห็นมันแวบๆอยู่เมื่อกี้ นี่มันซุกซ่อนอยู่ตัวเดียวเนี่ย ก็หมดตีไปนะคะ อันนี้ก็จะเข้าวงแล้วเหลือ8คนแล้วเมื่อกี้เหลือ23แล้วนี่เหลือ8ละ เหลือ7ละตอนนี้ พี่ก็มองหาศัตรูอยู่ ศัตรูอยู่ในโกดังเนี้ยแล้วหลังเข้านะคะตอนนี้มีตัวข้างหลัง นั่น พี่ก็มองหามัน ตอนนี้เหลือ1คนแล้วนะคะแล้วก็มูย่าค่ะไม่รู้ใครยิง <laughs> ตอนนี้พาคนดูมาเล่น ได้บูย่าแล้วตอนนี้ ฝากติดตามด้วยนะคนดู